โอมฮัม
โอม
ฮัมนามหา
อืม
โอมยำนมหาหรือโอม
นะฮะ
โอมยำหรือโอมดำ
ครั้งแรกคือโอมฮัมนามหาแล้วครั้งที่สองก็เป็นโอมยำนามหา
โอม ฮา
แล้วก็ครั้งที่สามก็เป็นโอม
เปลี่ยนไหม
อ๋อ
รัมนามหาแล้วก็เป็นโอมวัมนามหา
อ๋อก็ต้องเอาตัวใส่
อ่าแล้วค่อยเป็นโอมรัมนามหา
โอมฮัมโอมบาลาค่ะแล้วก็ไล่ไปทีละตัว
อันนี้อาจารย์บอกว่าเป็นการเพิ่มออกซิเจนละลายความเครียดรักษามะเร็งรักษาร่างกายรักษาสุขภาพ
เปลี่ยนไหมเพราะตรงเพราะตรงนี้หนามาก
ใช่ตรงฝั่งนั้นแหละที่พี่เขา
อืมตรงนี้หนามาก
คือว่าหัวจะผลักออกให้ให้เขา
อืม
อยากให้อาจารย์บอกหนา
โอเคอันนี้จะน้อยน้อยลงแล้ว
หายเลยอ่าค่ะคุณบาลานซ์
แล้วเขา
น่าน่าจะเห็นในในรูป
เอาที่นั่ง
ดีขึ้นไหม
คือต้องนั่งก่อน
อาจารย์บอกว่านั่งอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ทำตรงเนี้ย
แต่ตรงนี้ energy หนักมากเลย
เจ็ด เจ็ดรอบใช่ไหมคะเจ็ดรอบแล้วก็พอเจ็ดเจ็ดรอบต่อไปก็ไปตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วตอนเย็นก็ถ้าเกิดโอเคก็ไม่ลด
ไม่ balance
ถ้าทำก็เลยอีกครั้งหนึ่งเวลาเรานั่ง
อ่ะโอเคละ
เออ
ก็ทำ
เออถ้ามีเวลาอาจารย์เจ็ดรอบเจ็ดรอบต่อหนึ่ง
นะครับ
จะพูด
พูด
อธิบาย
อ๋ออธิบายเหรอเอาก็ได้
อ่านี่คือหนึ่ง
ในครั้งแรกที่ด
รอบ
ู
สอง
ดูออร่าเนี่ยของคุณวัด
เจ็ด เจ็ด
จะมีพลังซึ่งถ้าเผื่อในภาษาตลาดก็จะเรียกว่าพลังลบแต่ของเรานี่เราจะไม่จะแปลจากพลังลบตรงนี้จะเป็นความเครียด
มะเร็ง รักษาโรคมะเร็งอาจารย์บอกว่ากลับหลัง
เพราะในในประวัติแท้จริงขณะนี้เนี่ยคุณคุณวัดมีสามีไม่สบายอยู่เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ความเครียดที่เกิดขึ้นมานั้นไม่ได้เกิดจากคุณวัดแต่เป็นเป็นความเครียดที่เข้ามาจากสิ่งแวดล้อมแล้วที่เราเราดูแล้วนี่ก็ปรากฏว่าจะมาจากแห่งเดียวเท่านั้นเองก็คือจากสามีถ้าพอเราทำการให้ให้เกิดสมดุลยภาพและดุลยภาพของของ